สวัสดีค่ะ ดีเจเอศรีนันท์นะคะ จากทีมงานจิงโกมิกค่ะ วันนี้ก็มีสาระดีๆนะคะของถั่งเช่าค่ะมาฝากคุณผู้ฟัง หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วนะคะ ถั่งเช่า แต่ว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินแค่ชื่อ แต่ว่ายังไม่ทราบถึงสรรพคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยไปพร้อมๆกัน ถั่งเช่านะคะเป็นสมุนไพรจีนค่ะที่ถือว่ามีราคาสูงมาก อาจจะขีดละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หรืออาจจะแพงกว่านั้นก็มีนะคะ ส่วนสรรพคุณคุณประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างนะคะ ถั่งเช่านะคะสามารถยับยั้งการลุกลามของมะเร็งและเนื้องอกได้ ลดผลข้างเคียงในการรักษามะเร็งด้วยเคมีบำบัด ลดน้ำตาลและไขมันในเลือด รักษาสมดุลของประสาท ฮอร์โมน และระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ฟื้นฟูการทำงานของไตในร่างกายให้ดีมากยิ่งขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะคะให้ได้ดีมากยิ่งขึ้น ลดความดันโลหิต บำรุงโลหิต แล้วก็ลดการเกิดภาวะโลหิตจาง ลดการอักเสบต่างๆในร่างกายนะคะ ถั่งเช่านะคะ สมุนไพรจีนนะคะ คุณประโยชน์เยอะที่เราคัดสรรมาไว้ในอาหารเสริมจิงโกมิกนะคะ ท่านใดอยากจะทดลองทาน ก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า สาม สาม หรือจะแอดไลน์ไปที่จิงโกมิกเก้าเก้าสามสามก็ได้นะคะ เรามีพนักงานนะคะคอยบริการรับสายแล้วก็ตอบแชทลูกค้านะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สามารถโทรปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อ่า แล้วก็ยังมีบริการส่งให้ฟรีนะคะ ถึงที่บ้านเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าบริการของทาง ทีมงานจิงโกมิกหรืออาหารเสริมจิงโกมิกของเราเลยนะคะ ส่งฟรีเก็บปลายทางค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็โทรเลยนะคะ ตัดสินใจเลยค่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องคิดมากค่ะ คิดมากไม่ได้กินนะคะ อยากให้ลองค่ะ ไม่อยากให้เชื่อแต่อยากให้ลองนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจิงโกมิก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ